ลำไส้เป็นส่วนหนึ่งในทางเดินอาหาร ต่อจากกระเพาะอาหารไปสู่ทวารหนัก ลำไส้แบ่งออกเป็นสองส่วน คือ ลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็กเป็นอวัยวะในร่างกาย ซึ่งทำหน้าที่ย่อย และทำหน้าที่ดูดซึมอาหาร ความยาวของลำไส้เล็กประมาณ สามจุดสาม เมตร ลำไส้ใหญ่เป็นอวัยวะที่อยู่ในระบบทางเดินอาหาร ลำไส้ใหญ่ของคนมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หก เซนติเมตร การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ คือการตรวจโดยใช้กล้องที่มีลักษณะเป็นท่อยาวงอได้ ใส่เข้าทางทวารหนักเพื่อตรวจลำไส้ใหญ่ ซึ่งยาวประมาณ ห้าถึงเจ็ด ฟุต และสามารถตัดชิ้นเนื้อที่ผิดปกติส่งตรวจทางพยาธิวิทยา โดยไม่ต้องผ่าตัด โดยผู้ป่วยจะรู้สึกไม่สบายท้อง ข้อบ่งชี้ในการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ ท้องเสียเรื้อรัง ท้องผูกเรื้อรัง อุจจาระผิดปกติ ลำอุจจาระเล็กลง ท้องผูกสลับท้องเสีย ถ่ายอุจจาระปนเลือด ปวดเบ่งอยากถ่าย ถ่ายไม่สุด ซีด น้ำหนักลด ปวดท้องน้อยเรื้อรัง มีก้อนเนื้อในช่องท้อง มีประวัติมะเร็งลำไส้ในครอบครัว ประโยชน์ของการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ หนึ่ง เพื่อดูว่าลำไส้ใหญ่มีแผล มีริดสีดวง เนื้องอก มะเร็ง หรือสิ่งผิดปกติใดๆบ้าง สอง ถ้ามีเลือดออกจากทางเดินอาหารส่วนล่าง ซึ่งผู้ป่วยจะมีอาการถ่ายอุจจาระปนเลือด การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ เป็นการหาสาเหตุและจุดเลือดออกว่าอยู่บริเวณใด สาม สามารถห้ามเลือดผ่านกล้องส่องตรวจลำไส้ใหญ่ได้ ผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นจากการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ หนึ่ง มีเลือดออกหรือลำไส้ทะลุ ซึ่งเกิดได้น้อยมาก สอง การติดเชื้อพบได้น้อย เมื่อตัดเนื้องอกหรือต้องใช้ไฟฟ้าจี้ห้ามเลือด หรือตัดชิ้นเนื้อ แพทย์อาจให้ผู้ป่วยนอนพักโรงพยาบาล เพื่อสังเกตอาการจนกว่าจะปลอดภัย สาม ผลข้างเคียงจากการเตรียมลำไส้ด้วยยาระบาย อาจมีการถ่ายเหลวรุนแรง ความผิดปกติของเกลือแร่ การขาดน้ำรุนแรง และอาจมีภาวะเรื่องโรคหัวใจในผู้ป่วยสูงอายุได้ ขั้นตอนการเตรียมตัว หนึ่ง งดอาหารที่มีกากมาก เช่น ผัก ผลไม้ข้าวกล้อง สอง ดื่มเฉพาะอาหารเหลวใส เช่น ซุป น้ำหวาน น้ำผลไม้ที่ไม่มีเยื่อปน ปริมาณมากกว่า สาม ลิตรต่อวัน เทียบเท่า สิบสอง แก้ว รับประทานยาระบายเพื่อทำความสะอาดลำไส้สองครั้ง วิธีการรับประทานยา ดื่มน้ำเปล่าก่อนหนึ่งแก้ว ผสมยาระบายกับน้ำเปล่า หรือดื่มน้ำผลไม้แล้วดื่มให้หมดแก้ว ดื่มน้ำเปล่าตามอีกสองครั้ง ครั้งละหนึ่งแก้ว ภายในหนึ่งชั่วโมงหลังกินยา ทุกครั้งที่ถ่ายอุจจาระควรดื่มน้ำอีกประมาณหนึ่งแก้ว งดดื่มน้ำชากาแฟ น้ำเต้าหู้ เพราะจะทำให้ถ่ายปัสสาวะมาก งดน้ำและอาหารตั้งแต่วันเวลาที่ตรวจ จนกว่าจะส่องกล้องเสร็จ เช้าวันนัด ยื่นบัตรนัดตามสถานที่ และเวลาที่ระบุไว้และควรมีญาติมาด้วย ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวสามารถรับประทานยาได้ตามปกติ พร้อมดื่มน้ำปริมาณเล็กน้อย ยกเว้นผู้ป่วยเบาหวาน หรือยาที่แพทย์สั่งงดก่อนส่องกล้อง ถ้าหากมีอาการปวดท้อง หรือเลือดออกผิดปกติทางทวารหนัก ให้รีบมาโรงพยาบาลใกล้บ้าน ขั้นตอนการมารับบริการ หนึ่ง ยื่นบัตรที่เคาน์เตอร์ สอง นั่งรอเรียกชื่อเพื่อวัดความดันโลหิต ชั่งน้ำหนักและซักประวัติ สาม ผู้ป่วยที่ส่องกล้องลำไส้ใหญ่ ให้เปลี่ยนกางเกงของโรงพยาบาล หากผู้ป่วยที่เพลียมาก แพทย์จะสั่งให้น้ำเกลือทางเส้นเลือดก่อนทำการส่องกล้อง ก่อนเริ่มการส่องกล้อง ผู้ป่วยจะได้รับการฉีดยาคลายกังวล และยาแก้ปวดก่อนทุกราย ขั้นตอนในการตรวจ หนึ่ง ผู้ถูกตรวจนอนตะแคงซ้าย ก้นชิดริมเตียง งอเข่าชิดอก สอง คลุมผ้าด้วยผ้าสะอาด มีช่องเปิดก้น สาม แพทย์จะใส่กล้องส่องตรวจเข้าทางทวารหนัก และเป่าลมเพื่อให้ลำไส้ขยาย เมื่อพบสิ่งผิดปกติ แพทย์จะตัดชิ้นเนื้อไปตรวจทางพยาธิวิทยา ขณะตรวจอาจรู้สึกอยากถ่ายอุจจาระหรือแน่นอึดอัดท้อง เนื่องจากแพทย์เป่าลมให้ลำไส้ขยาย เพื่อดูพยาธิสภาพภายใน อาการเหล่านี้จะบรรเทาได้โดยปฏิบัติดังนี้ หายใจช้าๆ สูดลมหายใจเข้าออก ปล่อยตัวตามสบายไม่เกร็ง ถ้าแน่นท้องมากจนทนไม่ไหว ให้รายงานแพทย์ แพทย์จะทำการดูดลมออกให้ ผู้ป่วยห้ามดิ้นโดยเด็ดขาด อาการที่อาจพบได้หลังจากการตรวจ มีอาการแน่นอึดอัดท้อง ผู้ป่วยจะทุเลาลงเมื่อได้ผายลม มีอาการเจ็บบริเวณท้องน้อยหรือทวารหนัก อาการเหล่านี้จะค่อยๆทุเลาลงและหายไป การปฏิบัติตัวหลังการตรวจ ให้สังเกตอุจจาระอาจมีเลือดปนบ้างเล็กน้อย ถ้ามีเลือดออกมามากผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ รายที่ได้ยาระงับความรู้สึกหลอดเลือดดำ ห้ามขับรถหรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรหรืองานที่ต้องใช้การตัดสินใจอย่างน้อย สองถึงสี่ ชั่วโมง หลังการตรวจ หากมีอาการผิดปกติ เช่น ปวดท้องมาก ท้องแข็ง มีไข้สูง ให้รีบพบแพทย์ทันที ไม่ต้องรอให้ถึงวันนัด